สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านยกพื้นนะคะ อยู่กลางทุ่งเลยนะคะทุกท่านมีไฟฟ้าเข้าถึงแปลงที่ดินนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ พร้อมที่ดินขนาด 315 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านเป็นบ้านยกพื้นนะคะ มีระเบียงสำหรับนั่งรับลมค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ราคา 2,250,000 บาท พร้อมที่ดินขนาด 315 ตารางวา อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ด้านหลังบ้านวิวเขาลูกใหญ่นะคะ วิวภูเขาสวยๆ บรรยากาศดีๆ อากาศปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะ หน้าแปลงที่ดินเป็นถนนลาดยางนะคะ ตามรูปนี้เลยทีเดียวค่ะ มีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้าค่ะทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัย เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการความสงบความเป็นส่วนตัวนะคะ แปลงนี้บรรยากาศดีด้วยค่ะทุกท่าน บ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชม ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย นัดหมายเข้าชมพื้นที่จริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ